สาสาลีค่ะ นี่วันนี้ก็มาแอ่วหนองเหลือลอไตวันนี้ของน้องของ น้องแสงแก้ว <laughs> ปะโล บรรยากาศก็ดีแต๊ๆ ค่ะ
อ๋อ มันสมขี่สักเกมอ่ะ
บรรยากาศก็ดีแต๊ เอ้ย เอาอันเขาไปเจอใหญ่ตุ้ยอันนี้ก็สันหูฟ้า จ้ะ
สันหูฟ้าว่ะ
ไปอ่ะ
ลูกน้องของฉันใช้ดีมาก
เวทป๋าวะนี่ ตกป๋า ตกป๋ากั๋นเนาะ เอาเวทป๋า ว่าตี้ไหลป๋าลงอะ ป๋าใหญ่อะ ป๋าน้อยงุ่นเนาะ ไหลกะฮื้อก็ม่วน จนกั๋นมาเวทป๋าวะ
อ๋อ ไอ้เนาะ ไปคลิปอันนี้นะ ไปถึงคลิปอะ
อะโหล หือใจ๋เคอเนาะ เอาอาหารป๋ามาเวทไว้ค่ะ อ๋อ บรรยากาศก็ดีแต๊เนาะ ดีแต๊ๆ ว่ะ บรรยากาศก็
ดีแต๊ๆ ดีแต๊ดีนะ
เดี๋ยวไปถาตวยไว้เลย ป๋าลงอะ ป๋าน้อยอะ มันพูดนะ
เฮ้ย เฮามาขุดเรือนนี้ช่างมาเบียด
ตึกเลยนะ
ว่าตึกเดินก่อนนะ
พ่อทำไมมันหอมมาเลยวะ
บอกว่า
ก็มันจะไว้หอมมา สำทางไว้หอมมา ไอ้บุ้ย ก็ไปติมาฮู้
มันเก่า
ขุดไส้เลินมาเนี่ย
หันอยู่อ่ะ
หันอยู่อ่ะ ไส้เลินวะ
ขายหน่ออะ
ขุดไส้เลินวะ
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่
<laughs> มันก็เอ้ย เออ
นั่นนะ
ซะ
ตัวนะ
ฮะ ไหน มันใส่กัน มันใส่มันกัน เออ
มีไฟเวียนมาเนาะ ไฟไหลอันต่างกัน
นี่อยู่นี่นะ
โอ้ โอ้ กินนี่ กินนี่ สันขึ้นได้ อ้าว ขึ้น
ลิ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก คือว่ากินจนไม่หมดนะ
โอ้ ตกไปแล้ว
เออ ตักน้ำใส่ ตัวใหญ่มากๆ เลย
ตัวใหญ่
ปล่อยปลาจับอะเนาะ ฮะ ปล่อยในซองโลดเสียงหมดอะ หมูสังเกตมาของเนอะ ใส่ขี้เลินไปนะคะนั่งตกปลาไป เอา ได้แล้วได้แล้วหนึ่งโต้
ปลาสังหนอ
ปลาสัง ปลาตาแรงเลยเนี่ย
เม็ดปลาไข่กรอบเว้ย
<laughs> ใหญ่มาก <laughs> ตกปลานะคะได้ปลาหนึ่งตัวละปลาตาแรงทางนี้ไป ตามันแรงก็เลยเรียกปลาตาแรง
ว่าเอาออกยากแต่
ก็อ่างบอ่างบวะเนี่ย
กินบางไงนะ
โอ้โห มันกลางมันไล่เนี่ย
กลางมันน้ำมันเนี่ย
เหมือนปลาใหญ่ก็
ไม่อร่อย
ค่อยอร่อยเท่าไรอยู่เออเอาไปส่อง
ปลามันจะอร่อยก็
เรื่อง
โอ้หมอออกเอาเนี่ย
เป็นติมันหมัดเนี่ยเนาะ
มันใจ มันใจ
เพิ่นไปกินที่บอกตะกาศตรงนี้
เออมันก็จืด
เปิ่นสากันเนี่ยมาซึนป้าอีเขาตกไปถาดกับข้าวสากันเนาะ
เอ้ ปล่อยขึ้นกัน
ปล่อยก็ปล่อยกัน
เอ็งกินเหรอ
เออ
มันบานเหรอ
ก้างมันเยอะอะก็เลยไม่กิน
อี
ปล่อยคืนนี้ก็ค่ะ ไว้ชีวิตดีกว่า <laughs> อ้าวพี่คืนนี่ได้กี่โตละ
เลยในปุ้งอ่ะ
สักตัวเนาะ
ได้อะโลสำออยหรือเปล่า
งานไปรอ
ได้กี่โตก็ไม่รู้ มันไหนอยู่ปะ
ตัวเดียว ตัวเดียว
ไหนตัวเดียวอันตัวใหญ่เนี่ย
เออค่ะเป็นตัวแรกของมันเป็นตัวขาว
อ๋อ ผมก็ซื้อ
เออกินแทน
ได้เนี่ยกินแทงอ่ะ โอ้ ใหญ่เกิน
เอาอัน ตะบุ้งกับเพื่อนว่า
เมื่ออยู่ตีนี่ไง
ข้างบ้านนะ
ทั้งวัน
เอาไว้ไปเฮ็ดขี้ปลากันแล้ว ถึง
ปลาน้อยอะเนาะมันใหญ่อะ
ถึงงานกินเจียวของ ไปกินมัน
คือของเมื่ออะ
เมื่อเตอก็ปักมากินข้าวอยู่
กินนี่ของเมื่อซอ
กินอีกแล้วกินอีกแล้วเอ้ยนั่งหรือเปล่า
เอา กินแล้ว โอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่มากๆนี่โอ้ ไม่เอาอยู่เนี่ย
เอามาเฮ็ดขี้ปลามันวะ ฮอเนาะ
ตัวใหญ่เตะตลอด ใหญ่เตะใหญ่ว่า กี่ช่างมันวะ เฮ้ย จับปลาก็กูจะโกเว้ยจับไม่เป็น
ใส่เลือนอะเอาใส่เลือนลงมาเลย ได้กี่ตัว หลายๆเนาะ
ไลฟ์ของอยู่อะ
พอแหลกหรือยัง
ยัง นี่กินเถอะ
เอาเลย ได้ปลาก็โตนี้เร็ว โอ้กินแทงอ่ะกินแทงอ่ะ มาโล
ไปทางไหนยอมพูดเรียนไปก็ยอ
เป็นปีอยู่นะ